เป็นคล้ายๆสวนสัตว์ขนาดย่อมๆแต่ว่าอัดแน่นไปด้วยสิ่งที่เด็กๆชอบก็ลองดูก่อนเอาไว้ตัดสินใจคือ ไม่ต้องไปก็ได้แต่อยากให้ดูไว้ว่าที่นี่มีแบบนี้นะสัตว์ที่นี่น่ารักนะครับกินหมดครับเนี่ยมีกวางดูดิ ดูเดินดูเดินในร่มนะไม่ได้มีแดดนะ มีปลาคาร์ฟเด็กๆไปเห็นรอยยิ้มแน่นอนครับรับประกันได้คือบ่อปลาคาร์ฟเนี่ยจะอยู่ติดกับกวางเลยหน้ากวางอย่างฟินผมโคตรชอบรูปนี้เลยหน้ากวางแม่งฟินจัดเลย นี่เห็นป่ะมันใกล้ชิดจริงๆดูดิใกล้ชิดขนาดไหนเนี่ยเข็นตามกันเลยเนี่ยดินี่มีนกยูงด้วยนกยูงจะอยู่โซนด้านหน้าเลย นี่หายแสบตายัง สวัสดีครับสำหรับ อี พี นี้ก็เป็น อี พี แรกของการเล่าเรื่องด้วยรูปภาพนะครับ รูปภาพที่ผมจะมาเล่าเรื่องวันนี้ก็เป็นรูปภาพที่ผมไปเที่ยวกับลูกมาเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่ารูปภาพเหล่านี้เล่าเรื่องอะไรได้บ้าง เราเริ่มกันด้วยรูปแรกเลยรูปแรกก็เริ่มจากรูปนี้ก่อนเลยรูปนี้เป็นรูปที่ ผมถ่ายรถตัวเองก็คือรถคันนี้แหละ ถ่ายอยู่ที่บ้านยายราชบุรีก็คือจอดณตอนนี้เนี่ยตรงนี้เลยแหละ ก็คือผมเดินทางจากกรุงเทพมาราชบุรี พอมาถึงเสร็จปุ๊บเราก็มาดูบ้านที่กำลังสร้างอยู่ บ้านที่กำลังสร้างอยู่ก็นี่ หลังนี้ อ่า พอเราดูบ้านเสร็จเราก็เลยคิดว่าเฮ้ยเราจะไปไหนดีที่ลูกอยากไปลูกเขาอยากดูอะไรเราคิดแทนลูกอะนะ แล้วก็ไม่ไกลจากนี่มากเพราะว่าวันนั้นมาถึงที่นี่ก็บ่ายๆแล้วก็เลยแบบเอ้ยเราเคยไปที่นี่นี่หว่ามาลัยฟาร์ม ก็คือเขาเป็นคล้ายๆสวนสัตว์ขนาดย่อมๆไม่ได้ใหญ่มากแต่ว่าอัดแน่นไปด้วยสิ่งที่เด็กๆชอบอ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูเลยว่ามาลัยฟาร์มมีอะไรบ้างเดี๋ยวบอกก่อนว่าไม่ได้โฆษณาใดๆทั้งสิ้นแต่ว่ามาแบ่งปันกันว่าน่าเที่ยวไหมน่ามาไหมก็ลองดูก่อนเอาไว้ตัดสินใจคือ ไม่ต้องไปก็ได้แต่อยากให้ดูไว้ว่าที่นี่มีแบบนี้นะถ้าพาลูกมาจะได้ให้ลูกเห็นแบบนี้นะอ่ะไปดูกัน รูปแรกลูกผมหลับไม่เกี่ยวกัน ถ่ายไว้เฉยอ่ะเริ่มกันเลยดีกว่า ก็มาลัยฟาร์มนี่ถ้าจำไม่ผิดค่าเข้า คนละร้อยมั้งหรือคนละสองร้อยนี่แหละแต่ว่าหนึ่งร้อยบาทเนี่ยที่เสียไปเนี่ยสมมุตินะเสียหนึ่งร้อยเขาจะให้ บัตรมาห้าใบ เอาก็คือตามมูลค่าเลยเสียหนึ่งร้อยก็ได้บัตรห้าใบใบละยี่สิบเอาไปแลก อาหารเลี้ยงสัตว์ สมมติผมได้มาห้าใบ ผมไปเจอตัวนี้ผมจะให้ผมก็เอาบัตรหนึ่งใบไปแลกอาหารมาเลี้ยงสัตว์เหมือนไม่เสียค่าเข้าอ่ะ แต่เหมือนเขาไม่ได้ให้เข้าฟรีเพราะบางคนเข้าฟรีแล้วไม่ให้อาหารสัตว์เลยแต่แบบนี้เขาก็เลยบังคับเป็นว่าเสียเท่านี้เราได้บัตรไปให้อาหารสัตว์อะไรประมาณนั้นเป็น นโยบายของเขาแต่ถือว่าโอเคนะ เราไม่เอาเปรียบกันเพราะว่าเขาก็มีค่าใช้จ่ายในการบำรุงดูแลถูกไหมเราได้เยี่ยมชมเออได้อาหารสัตว์ก็ยังดี ก็ไปถึงก็เดินเข้าไปเลยครับ ทุกอย่างจะอยู่ในบริเวณที่จำกัดไม่ได้กว้างมากเดินไม่เหนื่อยเอาง่ายๆปกติผมไปสวนสัตว์ ไปเขาเขียวเขาใหญ่โหเดินกันปวดขา อันนี้เป็นขนาดย่อม เดินไม่เหนื่อย มีอะไรบ้างไปดู รูปแรกเลย เขาเรียกแพะหรือเรียกอะไรวะ อันเนี้ยผมก็เรียกไม่ถูกนะ ก็ จะให้ลูกป้อนอาหารเขาเนี่ยผมก็ไปแลกแครอทมา ยี่สิบบาท ลูกผมก็ไม่กล้าให้ ก็ต้องให้ย่าพา จับมืออย่างเงี้ยป้อนนะลูกอะไรแบบเนี้ย เนี่ยฮะก็ส่วนมากพ่อแม่ผู้ปกครองจะพาเด็กๆมาเที่ยวกันที่เนี่ย เนี่ยใกล้ชิดแบบนี้เลย แต่ว่ามีรั้วกั้นเพื่อความปลอดภัย แต่ว่าไม่ได้กั้นแบบแน่นหนาแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่ได้กั้นแบบมองไม่เห็น ไม่ได้กั้นแบบห่างไกลเนี่ยชิดใกล้ได้แบบนี้เลย เนี่ยเห็นปะลูกผมก็ไม่ยังกลัวอยู่จริงๆ <laughs> มันไม่ได้น่ากลัวหรอกแต่ว่าด้วยความเป็นเด็กเราเข้าใจเขาอะนะ เนี่ยฮะ นี่เขาเรียกแพะแหละถ้าผมจำไม่ผิดแล้วนะ เพราะว่าถ้าแกะมันจะเป็นขนใช่ปะเป็นขนแบบฟูๆอ่ะนี่แพะเริ่มเริ่มกล้าแล้วเริ่มกล้าที่จะให้อาหารเขาละเยอะมีหลายตัวนะ เพราะว่าเนี่ยเฉพาะลุมตรงลูกผมสี่ห้าตัวมีอีก หลายหลายหลายตัวเลยเนี่ยเนี่ยดูดิ แนะนำลูกใครซน พูดยังไม่ฟังเหมือนลูกผมมีรถเข็นไปแล้วจะช่วยคุณได้เยอะเลย นี่อันนี้เป็นแกะละเมื่อกี้เป็นแพะคราวนี้เป็นแกะเนี่ยแกะจะมีขนแบบเนี้ยดูผมมองนี่เด็กชอบเด็กกำลังเรียนรู้ฮะยิ่งพาเด็กไปยิ่ง โอเคเลยเนี่ยให้อาหารได้หมดนะทั้งแพะทั้งแกะนะ อ่า นี่กวาง กวาง กวางก็กินอาหารนะแล้วสัตว์ที่นี่น่ารักนะครับกินหมดครับ เนี่ยดูดิ ไม่มีแบบอิ่มจนอ้วกไม่มีอ่ะ เคยไปบางที่นะให้ยังไงก็ไม่กิน นี่กินหมดเพราะว่าเขามีหลายตัวไม่ได้มีตัวเดียว นี่ดูสิ ลูกชอบเด็กๆชอบนี่ครับ มีแดดมีร่มนี่มีเป็ดด้วยเป็ดหรือห่านว่าสีดำเนี่ยเป็ดมั้ง ผมก็ไม่รู้เขาเรียกอะไร เนี่ยมีกวางดูดิ ดูเดินดูเดินในร่มนะไม่ได้มีแดดนะคือแบบไม่ได้ตากแดดตลอดเวลามีร่มมีแดดแล้วแต่ มีที่ให้หลบ มีปลาคาร์ฟเป็นบ่อสร้างขึ้นมาสองบ่อให้เลี้ยงแล้วก็ คุมปองไปแลกนมได้เป็นนมหรืออาหารปลาคาร์ฟนั่นแหละมาให้อาหารปลาเนี่ยลูกผมจะเอาแครอทให้ดูดิ <laughs> คือเด็กไม่รู้อะเนาะ เราก็ไปแลกนมมาให้เนี่ยนมหรืออาหารเนี่ยอะไรเนี่ยเห็นปะมาให้ ก็ไม่กล้าให้อีกต้องให้ย่าจับอีกเนี่ยดูดิโอ้ดูเขามีความสุขดูหน้าตาดิ เด็กๆไปเห็นรอยยิ้มแน่นอนครับรับประกันได้ ปลาเยอะนะนี่ปลาเยอะมากเลยนะแต่ว่ามันอยู่หลายๆโซนคือบ่อปลาครับเนี่ยจะอยู่ติดกับกวางเลยเดินเข้ามาก็ ข้างๆกันเป็นกวางด้านหลังลูกผมนี่จะเป็นจระเข้เผือกอ่าไม่รู้ได้ถ่ายรูปไปหรือเปล่า เนี่ยให้อาหารกวาง นี่ดูชี้กวาง อย่าบอกเอาลองให้เองดิลองให้เอง นี่เป็นไง มันต้องเปิดใจ แต่ตอนแรกๆอย่าไปบังคับเขาเขาทำให้เขาดู เดี๋ยวเขาจะทำได้ของเขาเอง นี่ดูดิโหดูกวางหน้ากวางอย่างฟินผมก็ชอบรูปนี้เลยหน้ากวางแม่งฟินจัดเลย เอ๊ะเป็นไงใกล้ชิดใกล้ชิดหน่อยรูปนี้ใกล้ชิดหน่อย <laughs> ดูมันยิ้มดูมันยิ้มดูลูกผม นี่จะให้อีกพอแล้วพอแล้วไปไปไปที่อื่นบ้าง ดูลิ้นดูลิ้นกวาง เริ่มกลัวแล้วเริ่มกลัวแล้วแม่งเข้ามาใกล้ไงมันแลบลิ้นใกล้ <laughs> เอ้ยเด็กเนี่ยบายบายบาย นี่เจออีกัวน่ามันชื่ออีกัวน่าหรือตัวอะไรวะเนี่ยลูกผมเอาแครอทไปให้คิดดูดิ <laughs> แม่ง นี่ก็อยู่ในกรงนะมีหลายตัว นี่บายบาย นี่จระเข้มีจระเข้ด้วยนะจระเข้มีเยอะแล้วก็มีให้อาหารจระเข้ด้วยแต่อาหารจระเข้น่าจะต้องซื้อแยกมั้งห้าสิบบาทมั้ง เออน่าจะห้าสิบบาท มาแคะมาแคะนี่ มาแคะลูกผมแม่งกลัวหมดแหละเด็กก็กลัวหมดอะ มันจะเดินตามมากินเลยเลยลูกลูกผมกลัว <laughs> นี่ครับมาเห็นไหมมีจุดแลกอาหาร ถ้าคูปองหมดก็ซื้อได้ยี่สิบบาท เนี่ยมีม้าแคะเยอะมันม้านี่เขาไม่ได้ล้อมคอกนะเขาให้เดินอยู่กับเราเลยเดินแบบรอบๆตัวแบบนี้เลย นี่ฮะอันนี้ก็แกะใช่ป่ะ เออ แพะแพะแพะหรือแกะวะโอ้มันต่างกันยังไงลืมแล้ว อูฐนี่มีอูฐด้วย มีอูฐด้วยเห็นป่ะ เนี่ยครับดูด้านหลังเนี่ยดูแพะด้านหลัง เยอะเยอะ แกะว่ะไม่ใช่แพะแพะมันต้องเป็นเขาแหลมๆอันนี้แกะขนแกะเออใช่ ดูแกะด้านหลังดิเดี๋ยวมีรูปลูกแกะด้วยผมถ่ายมาจำได้ นี่ น่ารักไหม น่ารักเลยนะ นี่ นี่ดูม้า ระหว่างที่ เมียผมถ่ายรูปลูกหมดแล้วในตะกร้าม้ากินหมดแล้วในตะกร้าเนี่ย บ๊ายบาย ดูตาดูสายตามันดูสายตามัน ลูกผมอะ ดูดิ กวางเกวิงเดินเพ่นพ่านเลยแบบใกล้ชิดเลยข้างหลังก็มีของเล่นเด็กด้วยนะนั่นน่ะเห็นปะดูในรูป นี่ม้าหมุนม้าหมุนในตัวหมุนหมุนนะ นี่เขาชวนผมไปหมุนด้วย ต้องเล่นนะนะ นะครับเด็กเยอะเด็กไปเยอะ อืม มีเป็ดให้ถ่ายรูปให้ขี่ นี่ครับมาลัยฟาร์ม ก็เดินเล่นได้เด็กชอบวิ่งเล่นที่กว้างๆเหอะ ถือว่าปลอดภัยครับ ไปไปต่อเลยนะ ไปต่อแล้วนี่เห็นป่ะมันใกล้ชิดจริงๆดูดิใกล้ชิดขนาดไหนเนี่ยเข็นตามกันเลยเนี่ยดิไปไปไป เนี่ยครับม้าเวลามันร้อนมันก็วิ่งมาอาบน้ำเนี่ยผมก็พาลูกผมมายืนดูดูหน้าลูกผมแดงแป๋เลยนะ เนี่ยจระเข้ความยาวห้าเมตรดู ตรงกลางตรงกลางบ่อจระเข้ก็มีนกอยู่นกอะไรไม่รู้สีเหลืองๆเนี่ยเนี่ยสวยด้วย ก็พาลูกเข็นไปได้หมดนะ แวะให้อาหารไปเรื่อย นี่มีนกยูงด้วยนกยูงจะอยู่โซนด้านหน้าเลยอยู่ติดถนนเลย บายบายนกยูงครับ ต่อมาเจอไอ้นี่ฮะจิงโจ้ จิงโจ้นี่มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะสตาร์ฟไว้แล้วอะ ลูกผมก็นึกว่ามันมีชีวิตอยู่เห็นป่ะเอาเอาแครอทไปป้อนจิงโจ้ <laughs> นี่ให้นมปลาอีกรอบหนึ่ง ยิ้มหล่อๆยิ้มหล่อๆจระเข้นี่ยิ้มก่อนดูจระเข้นี่ดูจระเข้ละ ดูจระเข้นี่มีหลายตัวเลยนี่ฮะพาลูกไปดูจระเข้พอดีมีพี่คนหนึ่งเขาพาลูกไปให้อาหารจระเข้เราก็เลยพาลูกไปดู ไม่ต้องเสียตังค์ <laughs> ได้ดูเหมือนกัน พอหย่อนไก่ลงไว้ใช่ปะมันกระโดดงบโหยเด็กชอบขำกิ๊ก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  เนี่ยเนี่ยเนี่ยพี่โยเนี่ยเขาหย่อนเห็นปะมีเหยื่ออยู่เนี่ย มีกรงปลอดภัยครับปลอดภัย หมดแล้วกำลังเดินกลับก็แวะ ทักทายสัตว์ต่างๆนะฮะที่เราเดินมา เนี่ยมีหมู นี่มันเขาเรียกหมูป่าปะเนี่ยมีหมูก็กินนะหมูก็กินนะ มีของเล่นเด็กนี่ ชิงช้าสไลเดอร์ มีน้ำพุ มีเต่าจริงๆเต่าเนี่ยอยู่ตรงทางเข้าเลยแต่ว่าผมมาให้ทีหลังเต่า ตัวเบลเลอร์เลยแต่ว่าเต่าเนี่ยถ้าเด็กเข้าไปต้องระวังเพราะว่ามันเต่าเนี่ยมันกัดเลยบางทีเด็กไปแย่เพราะว่าคน เด็กคิดว่าเต่าไม่ได้โหดร้ายอะไรแบบนี้ไง จริงเต่าก็ไม่ได้โหดแต่บางทีมันเด็กไปแย่แบบไม่รู้นะต้องระวังนิดนึงเต่าเนี่ย เต่าจริงๆเขาจะอยู่ในรั้วของเขาแต่ว่าให้คนเดินเข้าไปให้อาหารได้ แต่รู้สึกว่าเต่าเนี่ยจะเป็น สัตว์ชนิดเดียวในนี้ที่มัน กินไม่ค่อยเยอะเพราะว่าเหมือนคนให้อาหารตลอด เต่าเนี่ยมีหลายตัวตัวเบลเลอร์เลย ลิงก็มี ลิงก็อยู่คู่กับเต่าเลยด้านหน้าแต่ว่าผมเนี่ยแวะมาให้ทีหลัง เพราะว่ามันเหมือนเป็นทางเดินอย่างเงี้ย สมมติเดินเข้ามาปุ๊บทางนี้เป็นเต่ากับลิง แล้วก็วนไปอย่างเงี้ยเออมาอย่างเงี้ยแต่ผมไปอย่างเงี้ย ฟื้นแล้ววนกลับมาอะไรแบบเนี้ยอ่ะ นี่ก็ตอนกลับก็แวะปั๊มถ่ายรูปรถได้รูปหนึ่ง จบแล้ว ก็ ประมาณนี้มาลัยฟาร์ม มาลัยฟาร์มมันอยู่ดำเนินสะดวก ถ้ามาจาก กรุงเทพจากร้านผมอะนะ ไม่ถึงร้อยโลอะ มาบ้านยายผมเนี่ยเก้าสิบเจ็ดกิโลแต่ถ้าคุณไปจากร้านผมไปถึงมาลัยฟาร์มเนี่ยไม่ถึงร้อยกิโล แล้วก็อยู่ติดถนนใหญ่เดินทางสะดวก มีร้านอาหารอยู่ด้านหน้าด้วยแต่ยังไม่เคยกินนะ ยังไม่เคยแวะเพราะว่ามันอยู่ใกล้บ้านผมก็จะมีร้านประจำที่ผมไปกินตรงนู้นตรงนี้อ่ะอันนั้นเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง ส่วนใครที่ดูแล้วอยากไปก็ไปเลยครับไป search ดูเอาใน Google ใน Facebook อะไรก็ได้มาลัยฟาร์มลองไปเปิดดู ไม่ได้รับค่าโฆษณาใดๆทั้งสิ้นมาแบ่งปันกันเฉยๆว่าผมไปที่เนี่ยมาเนี่ยเป็นยังไงบ้าง เพราะว่าผมอะไม่ค่อยได้ถ่ายวิดีโอ เอาเอาง่ายๆหลักๆที่ผมมาทำแบบนี้เพราะว่าผมเป็นคนชอบชอบถ่ายรูป แค่นั้นเองพอถ่ายรูปปุ๊บรูปรูปหนึ่ง ไปเที่ยวครั้งหนึ่งเนี่ยรูปมันเยอะบางทีร้อยรูปบางทีสองร้อยรูปบางทีสี่ร้อยรูปบางทีหกร้อยรูป ซึ่งผมลงรูปให้ทุกคนดูเนี่ย สี่ร้อยรูปไม่มีใครดูหมดหรอก ดูแค่ไม่กี่รูปพอ แต่ผมมาลงไว้ในอัลบั้มผมเก็บไว้เป็นความทรงจำว่าผมเคยมาไว้เปิดดูบางทีผมเก็บไว้ในฮาร์ดดิสก์แม่งหายฮาร์ดดิสก์พังเก็บไว้นู่นเก็บไว้นี่เก็บไว้ในโซเชียลมันยังอยู่ตลอดไป นอกจาก Facebook Facebook เจ๊ง อ่า คราวเนี้ยผมก็เลยคิดว่าเอ้ยอยากแบ่งปันให้คนอื่นเขาได้ดูว่า เราไปเที่ยวมาเนี่ยตรงนี้เป็นยังไงบ้างตรงนี้มีอะไรบ้างแค่นั้นเองแล้วเรามาเล่ากันให้ฟังว่าเออเป็นแบบนี้นะไปแล้วมีความสุขไหมตรงนี้ร้อนไหมต้องไปกี่โมงอะไรกี่โมงแบบเนี้ย ประมาณนั้น เดี๋ยวจะมีไปหลายๆจุดอีกเพราะว่า โอ้ยไปมาเยอะแล้วเดี๋ยวจะไปขุดรูปที่เคยไปเที่ยวมาทุกวันอาทิตย์เนี่ยจะมาขุดรูปแล้วก็จะมาเล่าให้ฟังแบบนี้อีกว่าเอ้ยผมไปเที่ยวที่นี่มาโอเคมากเลยผมไปเที่ยวดรีมเวิลด์มามีของเล่นตรงนี้ตรงนี้บางคนรู้แค่ของเล่นหลักๆอาจจะมีจุดเล็กๆที่มุมนี้ถ่ายรูปแล้วสวยมากแต่ไม่ได้ไม่ได้ไปถ่ายกันอะไรแบบเนี้ยบางคนเห็นว่าเฮ้ยไปดรีมเวิลด์ต้องไปเล่นของเล่นไม่จริงไปถ่ายรูปอย่างเดียวก็โคตรเกิดมีรูปมีมุมถ่ายรูปแม่งเป็นพันๆมุมโอ้โหแบบเกิดมากเลยอะแล้วก็ ไปไหนอีกอะไปน้ำตกไอ้ห้วยแม่ขมิ้นไปทะเลทะเลผมก็ไปมาหลายที่แล้วแต่ที่ที่สวยๆก็เป็นพวกแถบระยองแล้วก็อะไรวะสวิตเซอร์แลนด์เมืองไทยเดี๋ยวรูปมาลงให้ดู มีโอ้โหหลายที่บางทีผมก็มีร้านอาหารด้วยว่าร้านอาหารไหนที่ผมไปกินแล้วอร่อยร้านไหนไม่อร่อยอะไรแบบเนี้ยมาแบ่งปันกันดีกว่ายังไงใครที่ดูคลิปนี้แล้วชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ ทางเพจและทาง YouTube เลย เดี๋ยว อี พี หน้าจะไปที่ไหนก็ฝากติดตามด้วย สำหรับวันนี้สวัสดีครับ